65 ปี 65 ครั้งกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ป่าผืนแรกที่กลายเป็นอุทยานแห่งชาติ จากวันนั้นสู่วันนี้ก็กลายเป็นปีที่ 65 ซะแล้วครับ แล้วถ้านับจริงๆเนี่ยมาเขาใหญ่วันนี้ผมก็น่าจะมาประมาณ 65 ครั้งพอดีครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับว่า 65 ปีผ่านไปเนี่ยจะมีสัตว์อะไรเหลืออยู่บ้าง นกกับสัตว์จริงๆของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยก็มีหลายร้อยชนิดนะครับ นี่คือนกกินแมลงอกเหลืองครับ ก็น่าจะเป็นนกประจำถิ่นที่อยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วครับ นอกเหนือจากนกพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอย่างกระรอกหลากสีตัวนี้นะครับก็มีหลายสีมากๆ ก็น่าจะอยู่มาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเช่นกันครับ แล้วอยู่ดีๆก็มีคนวิ่งกันไปเป็นแถวเลยครับเพื่อไปดูต้นไม้ ผมเองก็งงมากนะครับว่าเขาดูอะไรกันเลยรีบส่องหาดูนะครับจนสุดท้ายมีน้องตัวหนึ่งเลื้อยอยู่ข้างบนครับตัวสีเขียวหางออกสีน้ำตาลอยู่สูงมากนะครับน่าจะเกือบ 20 เมตรได้ครับพี่เจ้าหน้าที่ที่เขาอยู่ตรงนั้นนะครับเขาบอกว่าเขียวกาหมาตัวเนี้ยมักจะปีนต้นไม้อย่างนี้นะครับบางวันเนี่ยก็ตกลงมาจุกไปแป๊บนึงครับแล้วเลื้อยต่อ และปรากฏการณ์ผลไม้สุกในป่านี่ก็จะเป็นแหล่งรวมสัตว์หลายๆชนิดเข้ามาหากินนะครับเหมือนนกเขาเป้าธรรมดาตัวนี้ แล้วก็มีนกขุนทองนะครับที่คนเนี่ยชอบจับไปเลี้ยงแต่จริงๆก็อยู่ตามป่านะครับแวะเวียนกันเข้ามาหากินในผลไม้สุกครับจริงๆผมอาจจะไม่ได้มาถึง 65 ครั้งนะครับแต่หลายสิบครั้งแน่นอนครับนับไม่ไหวปีนึงเนี่ยผมก็มาเกือบ 10 ครั้งนะครับในอนาคตเนี่ยยังไงก็ถึงแน่นอนครับ 65 ครั้ง